หากจะถามว่าในพื้นที่กลางน้ำตั้งแต่ พิษณุโลก นครสวรรค์ อุทัย ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี แล้วก็จังหวัดที่น้ำท่วมเนี่ยจะปลูกไม้เศรษฐกิจอะไรดี ที่นี่ศูนย์ศึกษายางนาแก้หนี้แก้จนมีคำตอบ เพราะที่นี่ศึกษาวิจัยแล้วก็เป็นศูนย์ที่น้ำท่วม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ สองเม็ด สองเดือน แต่ไม้ที่นี่เป็นหมื่นแล้วก็รอด จะเห็นได้ว่าที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นไม้ที่รอด จาก น้ำท่วม ต้นใหญ่ยางนา ตะเคียนทอง ยางนา มะค่าโมง จัน แล้วก็มะมะค่าโมงนะครับ พยุง มะขามป้อม ไม้ทั้งหลายนี้เป็นไม้ที่ศึกษาวิจัย แล้วก็ป้องกัน ความเสียหายจากน้ำท่วมได้ ทั้งนั้นทั้งนี้มีวิธีการมีเทคนิคในการทำให้รอดจากน้ำท่วม มาเถอะครับ มาหาเรามาเรียนรู้มาแลกเปลี่ยนกับเรา ที่ศูนย์ศึกษายางนาแก้หนี้แก้จนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทห่างจากบึงฉวากแค่หกกิโลครับ ศูนย์อยู่ในตัวเมืองหันคา ศึกษารายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยางนาไทยแลนด์ ดอท คอม หรือณรงค์ สังขโห เฟซบุ๊ก ถ้าเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เรารอการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าปลูกอะไรปลูกอย่างไรน้ำจึงท่วมแล้วไม่ตายครับ